ลงทุน สองร้อยสี่สิบ เอ็ม เปิดแพ็ค เอช เอ็ม ได้กุลิตได้อองลีซาก้าเปอร์ตี <laughs>
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ฮะ ต้องลองดู ต้องลองดู ลงทุน หนึ่งร้อยเก้า แปดจุดห้า สามสิบแปด ล้านได้ หนึ่งร้อย เอ็ม หึ ลงทุน สองร้อยสี่สิบ เอ็ม เปิดแพ็ค เอช เอ็ม ได้กุลิตได้อองลีซาก้าเปอร์ตี <laughs> สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราไปดู Community นะครับ ก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งร้อยสิบ นักเตะ เอช เอ็ม ตรงนี้นะครับ ก็เขาได้ตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กันเยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องๆนะครับ มาสุ่มดูซิว่าดวงของคนเราเนี่ยมันจะมีความเท่าเทียมกันหรือเปล่านะครับ โดยเดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรกันนะ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยเก้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตลาดกันนะฮะ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้า อ่ะ หนึ่งศูนย์เก้า อ่ะ แล้วก็โปรแกรม ที โอ ที วาย นี่นะ มีใครบ้าง เอ้ย โอนาฮี เดี๋ยวนะ หนึ่งร้อยเก้า เมื่อกี้นี้ อ่ะ เอ้ย ขาดตลาดแล้ว เดี๋ยวนะ แปดจุดหก แปดจุดหก แปดจุดหนึ่ง โอ้โห อ่ะ แปดจุดสอง แปดจุดสอง แปดจุดหนึ่งเก้า แปดจุดสอง อ่ะ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราซื้อของเรียบร้อยแล้วครับ หก ตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นลิสุโดอันนะครับ แล้วก็โอตาเมนดี้นะครับ รับนักเตะนะ ใช้งบไปอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ สี่สิบเก้าจุดสาม ล้านแหละ เออ เออ ก็จะมีตัวนึงที่แพงสุดนะ โอตาเมนดี้ แปดจุดสาม ล้านนะครับ มา ดูซิว่าเราจะมีลุ้นไหมอ่ะ นะครับ ไปที่ หนึ่งร้อยสิบ นักเตะ เอช เอ็ม นะครับ มี หก ตัวใช่ไหม โอเค อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ไปลุ้นกัน ดูซิว่าเราจะได้ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวปึ้ง อีกปึ้งหนึ่ง อีกปึ้งหนึ่ง ปึ้งหนึ่ง อีกปึ้งหนึ่ง ปิ้งอ่าโอเคอึ๊บอ่า ไปลุ้นกันดิใครอะ เฮ้ยฝรั่งเศส จี เค เฮ้ย โอ้เมยองว่ะฮะ ได้เมยองไม่ได้เมยองโอเค ราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดสิบสองล้านเฮ้ยเราลงไปห้าสิบกว่าล้านเจ็ดสิบสองล้านอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเมยองกันแล้วกันนะครับสักเกมหนึ่งแล้วกันนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูเมยองดูซิว่าโอเวอร์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี่จะตัวดีมากน้อยขนาดไหนนะ ไปดูซิ อ่านี่ให้สังเกตเมยองนะครับเราเพิ่งแลกมาเมื่อกี้นะครับเฮ้ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดออกไม่ยากนะ หรือว่ามันแล้วแต่ดวงวะ ต้องไปลุ้นกันดักขายอีกนะเออ
Would always tell us before kick-off, earn the right to play.
ไปครับ
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
กากะ เบลลิงแฮม ป้าไป ครับ เมยองเมยองอยู่ไหนเมยอง
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
อ่าให้เมยองนิดนึงเอ อ เอ้ยจ้าเอ้ยจ้าจ้าโอ้ยเกือบแล้วไป <laughs> เกือบไป
Is all part of the game.
เกือบ ไปเหมือนกันนะครับเนี่ย
Well, no wonder he looks relieved. That could have proved costly.
ไปครับเบลลิงแฮม กาลินชา ไปครับที่อองรีครับอองรีโอ้โหแรงไปหน่อยฮะ
Trying to really get at the opposition here.
อื
And the goal kick will be next.
ม นิดเดียวนิดเดียว ชวบ มาร์ติเนสเปิดมาให้เดมเบเร่ครับ
Hakimi.
ฮาคิมิครับไหลมายาวๆอย่างนี้ให้เดมเบเร่เดมเบเร่อากาก้าครับ
Dembele on the ball. Mbappe.
เอ้ย
Fluency of movement.
เลอาเลอาอ้าว โดนตัดไปได้ครับ
I think I spoke too soon.
มี จังหวะโต้กลับ
Wasn't the best of passes finally.
แล้ว มีไหมเนี่ยเฮ้ย
Garrincha. Well, no stopping him.
ไปฮะ ป้าไปโอ้โห
But timely defending when it mattered.
ว้าวเลย
Mbappe.
ป้าไปครับ
Vieira, super tackle there.
เวลาครับ ไปโอ้ ใครเนี่ยเฮ้ยนี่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 
Van Basten.
อื
Garrincha.
มเกือบแล้วครับ เมื่อกี้
Carvalho did really well. Eder Militao.
มิลิจา
Jude Bellingham.
เบอร์ลิงแฮมเอ้ยถึงถึงนะถึงนะ
Mbappe. Taken away by Ballack.
ไปครับ เอ๊บไป ไปไม่ได้จริง
Bellingham. Van Basten.
อือหือกำลัง จะแบบ
Good tackle from Carvalho.
กำลังจะไปแล้วเมื่อกี้
And back with Emiliano Martinez.
อ้าวมาร์ติเนสครับ
Eder Militao.
ฮาคิมิฮาคิเมะ มิลิจา
Bellingham.
เบอร์ลิงแฮม
Kylian Mbappe.
กากา
Dembele.
เดมเบเร่ เชือบอึบ
Excellent tackle from Ballack.
อะไรเนี่ย สี่สิบสี่แล้วสี่สิบสี่แล้วโอ้
Garrincha.
อืมเตียว
And so it is, the first half story.
<laughs> โอ้ แทบจะไม่ได้บุกเลย อ่ะปาเซนครับไปครับ
So back underway here into the second half.
ไปครับ
Well, a decent position for Liverpool to be in.
เอ้า อะไรกัน เนี่ยเบลลิงแฮม
Well, it came to nothing in the end. But after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
ไปครับ ทางไหนดี
Kaká.
กาก้าเหรออึ๊บโอ้โห
Splendid tackle and a throw-in coming up.
เชโอ
Rafael Leao.
เรอัลครับ
Milinkovic-Savic. Is it going to be?
นี่ไง โอ้โห อ่ะ super save super save ครับ เม ยอง
Himself with that save.
นี่ boost ยังไม่เต็มนะเนี่ย boost แค่สิบสองเอง เฮ้ย อย่าพึ่ง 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 <laughs> บอกแล้วอย่าพึ่ง
Significant deflection, leaving the keeper flummoxed.
โดนจนได้ คาวาโยครับ แม่เวียร่า
Well, as the replay shows, it takes a deflection, and as a result, the keeper had very little chance there.
ให้ เขาโฉบมาโมง ด้านหลังเฉยอะ ไปครับ
They just got a bit of luck.
เตโอ
Well, the action continues. Is there to be a response from Liverpool now?
ไปครับ
There needs to be. Garrincha. Well, he likes to run at them.
ไปครับ อัพอึ๊บหนึ่งทีสองทีโอเคอ่ะ
So underway again.
ครับ
The push is on from Liverpool.
กากาครับ
Can they find an equaliser here?
แก่แก่เอ้ยซาบตาครับ
Patrick Vieira.
ไปที่เบลลิงแฮม
Bellingham. Well, in the dying embers of the game, and Liverpool still narrowly behind here.
ไปฮะ
Time is running out for them, Stuart.
ไปบ่ได้จริงๆ
Well, I think their forward play has been poor today. They've not had enough movement from the front players, and the midfield have been too safe with their passing.
อุ้ย
Unless that changes in these final few moments, they'll get nothing from this game.
This could level it.
หนึ่งที โอ้
Oh, the keeper
ย
but routine. It was anything but.
โอ้มาร์ติ เนสแบบปัดไว้ได้เฉย
United have been getting two substitutes ready, and both will come on.
ตรงนี้ตรง นี้ ตรงนี้หน่อยสิไม่ได้ครับ
Cleared away comprehensively.
โอ้เบลลิงแฮมจนเหนื่อยอ่ะนะฮะ
Well, wait, don't go anywhere.
หมดเวลายังยังไม่หมดนะยังไม่โอ้
Five additional minutes. And on to Cantona.
ไปครับ
And he read it well, intercepting it.
นี่ ไงโอเค
Keeper has it now.
ไปไม่ยองอึ๊บไปโอ้อันนี้ไม่หมดอีกเหรอโอเคหมดละหมดละ
And the
โอเคครับสำหรับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะต้องบอกเลยนะว่าอัตราการ drop เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยออกเหมือนจะออกออกไม่ยากนะดังนั้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตามนักลงทุนแล้วกันนะครับใครที่ชอบความเสี่ยงนะก็ลองมาแลกตรงนี้ดูนะครับก็จะมีนักเตะที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะหนึ่งร้อยสิบสองไม่ได้ครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดลงมาแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบนั่นเองครับก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่นะแต่ว่าก็จะมีนักเตะที่เกลืออยู่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนพี่ก็ได้นั่นเองครับนี่ก็ต้องไปดักราคาอีกเหมือนกันนะในเรื่องของเมยองนี่เองครับนะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันครับ อี พี นี้สวัสดีครับ